ประเทศไทยแย่แล้วถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสุดอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยว แม้ชาวต่างชาติจะบอกว่าประเทศไทยน่าอยู่ที่สุด ทว่ากลับมีผลโพลที่สำรวจเกี่ยวกับประเทศไทยว่า ล่าสุดไทยแลนด์กลายเป็นหนึ่งใน สิบสอง ประเทศ จาก ยี่สิบห้า ประเทศในเอเชีย ที่อยู่ในกลุ่มจุดหมายปลายทางที่เสี่ยงตายที่สุด จากการจัดอันดับ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ตามข้อมูลดัชนีความปลอดภัยที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ แนะนำการซื้อประกัน The Swift Test ได้จัดอันดับความปลอดภัยใน ห้าสิบ ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวนิยมไปกันมากที่สุด และพบว่า สิบสอง ประเทศใน ยี่สิบห้า ประเทศที่เสี่ยงตายที่สุดอยู่ในเอเชีย โดยในข้อมูลระบุว่าแม้จะเต็มไปด้วยคำแนะนำอย่างมากมาย และจุดหมายปลายทางที่ต้องไปเยือนให้ได้ แต่ประเทศในเอเชียกลับทำได้ไม่ดีนักในเรื่องของความปลอดภัย การจัดทำดัชนีชี้วัดอาศัยปัจจัยสี่อย่างด้วยกันได้แก่ อัตราการฆาตกรรม อัตราการเสียชีวิตจากจราจรทางถนน อัตราการเสียชีวิตจากพิษ อัตราการเสียชีวิตจากสภาพที่ไม่ถูกสุขลักษณะ อายุขัยที่สูญเสียไปเนื่องจากโรคติดต่อ อายุขัยที่สูญเสียไปเนื่องจากการบาดเจ็บ และความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงตายมากที่สุด ส่วนใหญ่อยู่ในเอเชีย เอเชียกลาง และเอเชียตะวันออกกลาง ได้แก่จีน อินเดีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม อุซเบกิสถาน คีร์กิสถาน อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงตายต่ำที่สุดได้แก่เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อิสราเอล และสิงคโปร์ ทั้งนี้ประเทศที่มีความเสี่ยงตายสูงที่สุดคือ แอฟริกาใต้ รองลงมาคืออินเดีย ส่วนสิงคโปร์ปลอดภัยที่สุด ดัชนียังชี้ด้วยว่าอินเดียมีเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตจากสภาวะสุขอนามัยที่ไม่ดีสูงที่สุด ยังมีปัจจัยสนับสนุนที่ช่องว่างด้านความมั่งคั่งของประเทศ จากการที่ประชาชนราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน มีสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่และยากจน ขณะเดียวกันสิงคโปร์เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุด โดยมีอัตราการฆาตกรรมและการเสียชีวิตบนท้องถนนต่ำ ทั้งยังมีความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติต่ำ ซึ่ง Swift Test ระบุว่าความปลอดภัยของสิงคโปร์เป็นผลจากการกำหนดโทษสูงสำหรับอาชญากรรม และการเฝ้าระวังของตำรวจ ส่วนฟิลิปปินส์กับอินเดียอยู่ใน สิบ อันดับของประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตจากการฆาตกรรมสูงที่สุด นอกจากนี้ประเทศในเอเชียยังติดกลุ่มการเสียชีวิตบนท้องถนนมากที่สุดด้วย รวมทั้งไทย เวียดนาม มาเลเซีย กัมพูชา และจีน ส่วนประเทศในตะวันออกกลางได้แก่ อิหร่านและซาอุดิอาระเบีย สำหรับอิหร่านและซาอุดิอาระเบียยังอยู่ในรายชื่อประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตจากสารพิษมากที่สุด ร่วมกับจีน คีร์กิสถาน เวียดนาม และอุซเบกิสถาน แม้ในจีนจะต้องสงสัยว่ามีรายงานน้อยกว่าความเป็นจริงก็ตาม อย่างไรก็ตามประเทศไทยยังติดกลุ่มเสี่ยงตายที่สูงด้านสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ร่วมกับอินเดีย อินโดนีเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และเกาหลีใต้อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ